โอเคครับเพื่อนๆก็กล่าวสวัสดีครับเพื่อนๆด้วยนะครับพบกับช่อง OliverErr นะครับผมไม่มีเอ๋อแล้วนะ ก็ในวันนี้เนี่ยก็จะมารีวิวโปรโมชั่น สะสมประจำเดือนมิถุนายนนะครับโอเคครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวก็จะมาดูกันเลยนะครับว่า โปรโมชั่นรอบนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับโปรโมชั่น9บาทก็จิปาถะทั่วไปเลยนะครับส่วนชิ้นส่วนนี้ก็เอามาหลอมได้ของตามนี้นะครับ200บาท ได้มีดงูพิษมา3วันนะครับเอามาทดลองเล่นนะครับผม3วันไม่ถาวรนะครับ400บาทเนี่ยก็จะได้มงกุฎนี้มาถาวรนะครับคุณสมบัติเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปดูกันอีกทีนะครับ ต่อมาเนี่ย700บาทนะครับก็จะได้มารีสล็อตเลเวล3นะครับผม30วันนะครับมารีสล็อตหมายถึงอะไรก็คือเป็นไอเทมที่เอาไว้สำหรับเพิ่มช่องในการใส่มีดนะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็น 1,000 บาทนะครับเพื่อนๆ 1,000 บาทเนี่ยก็จะได้ปีกมาถาวรนะครับ 1,300 บาทเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้ ชุดเซตมาถาวรนะครับ ส่วนต่อมาเนี่ย 3,300 บาทก็จะได้ปืน Cupid Kiss Pistol ถาวรนะครับแล้วก็ Personal Card กลิ่นหอมของกล้วยไม้ถือว่าเป็นการ์ดที่เป็นภาษาไทยด้วยนะ ก็ดีไปอีกแบบนะครับถาวรนะครับผม ต่อมาเนี่ยหลังจากเติม 3,300 บาทแล้วเนี่ยเติมอีก 500 ก็จะได้กล่องปริศนามานะครับ ผมไม่รู้นะว่าในกล่องนี้จะมีอะไรนะเดี๋ยวก็รีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าผมได้ ID สำหรับคนที่เติมหลังกล่อง 500 มานะครับ มาดูคุณสมบัติกันเลยนะครับว่า มีอะไรกันบ้างนะครับในส่วนของปืนพกเนี่ย Cupid Kiss นั้นไม่มีอะไรเลยครับแต่ ไม่มีคุณสมบัติอะไรเลยนะครับแต่กระสุน3นัดเนี่ยมันไม่ใช่ว่าแบบ3นัดแบบจำกัดนะมันไม่จำกัดด้วยเดี๋ยวเข้าไปดูในเกมเดี๋ยวก็รู้เองนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผม ชุดเซตนะครับคุณสมบัติเคลื่อนที่ไวบวก5เต้นฟื้นเลือดไวบวก10นะครับ Max HP PVE บวก10นะครับ ในโหมด PVP เนี่ยบวก1นะครับผม ในส่วนของปีกเนี่ยก็บวกวิ่งไว5เพิ่มเจาะเกราะ Assault Rifle นะครับเปลี่ยนกระสุนไวตกจากที่สูงไม่เจ็บเกราะเลเวล3นะครับในส่วนของเพิ่มเจาะเกราะ Assault Rifle เนี่ย คือเจาะเกราะแบบไหนคือเจาะเกราะโดยที่ไม่ต้องไม่สนเกราะของฝ่ายตรงข้ามครับเอาง่ายๆคือ ความรู้สึกเหมือนกับปีกนี้เลยนะครับ คือมันไม่ได้บั๊กนะแต่คุณสมบัติมันบอกตามตรงๆตัวเลยนะครับ โอเคครับ แล้วก็ในส่วนของไอเทมที่ add มาใหม่เนี่ย ก็จะเป็น นี่คือ arm ติดแขนครับ เป็นเรียกว่า PT นะครับ เป็นเขาเรียกว่าไงดี มันเป็นของที่เอาไว้สำหรับสุ่มหลังกล่อง 500 นะครับ ก็จะได้ของตามนี้นะครับผม นี่เลยนะครับ ก็ใส่ให้ดูกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็เซตขาดแค่ดนตรีนะครับ ดนตรีอยู่ไหนเอ่ย นี่ไงครับ ดนตรีนะครับผม ในส่วนของนี่นะครับ อันนี้คือ background นะครับ นี่ก็คือภาพวาดจีนนะครับผม แล้วก็ personal card เนี่ยก็ผลมาจากไอเทมนี้นะครับ อยู่ไหนนะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่นะครับ นี่คือกรอบรูปโปรไฟล์เนาะ แล้วก็อันนี้คือ personal card 3299 นะครับ ท่านผู้ชมก็ว่าสวยไหมก็ดูเอาเองนะครับ ส่วนกรอบโปรไฟล์เนี่ย ก็ตกแต่งให้สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับผม ส่วนนักคุณสมบัตินะครับถ้าเกิดว่าเราใส่ครบเซตแล้วเนี่ยจะบวกเลือด 2 นะครับ Final Damage -1 แล้วก็เกราะเพิ่ม 5 นะครับ แล้วก็หลังจากที่สุ่มกล่อง 500 เนี่ยก็มีโอกาสได้ปืนนี้ก็คือ Demon เวนหู Invisible นะครับ อาจผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผม ก็เป็นปืนลิโป้แบบใน skin นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสุ่มได้นะ ขอให้มีปืนก่อนนะครับ ในส่วนของปืนนี้เนี่ยก็คุณสมบัติตามนี้เลยนะครับ แต่จะมีส่วนในเรื่องของ PVE เนี่ยเพิ่มกระสุนแม็กหน้าแล้วก็แม็กกระสุนไม่จำกัดนะครับ เวลายิงในโหมด PVE แล้วเนี่ยก็จะยิงแบบกระสุนไม่ส่ายนะครับ ยิงตรงทุกนัดเลยนะครับ และในส่วนของ skill เนี่ย Demon ก็คือ skill ของลิโป้ครับจะมีโอกาสยิงใช่ไหม แต่ตอนนี้เนี่ย skin เนี้ยก็คือจะยิงแบบทุกวินาทีก็เท่ากับ 1 ครั้งนะครับ 2 วินาทีก็คือยิงออกมา 2 นัดนะครับผม โห เอาง่ายๆคือเป็น skin ที่แบบโคตร OP มากเลยนะครับเพื่อนๆ ในส่วนของทวนลิโป้นะครับ ก็แบบมีสวยมากยิ่งขึ้น แล้วก็ถ้าเป็น skin แล้วเนี่ยจะ damage โคตรที่จะแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คงจะมีประมาณนี้ในส่วนของ Time Space นะครับ จะมีปืนที่ชื่อว่า Blue Dragon นะครับ Soaring Sky นะครับผมเป็นปืนอัปเกรดจาก Dragon กูเหม็งกูเหม็งอะไรสักอย่างนี่แหละ ผมอาจจะอ่านผิดนะครับผม ก็วิธีได้เนี่ยทำยังไงก็คือลุยด่าน Fear นะครับ ก็คือเอามาหลอมอันนี้เป็นถาวรก่อนนะครับ นี่เลยนะครับผม แต่ว่าในส่วนของโหมด Fear ลับเนี่ยมัน bug ชิ้นส่วนยังไม่ drop นะครับ ในส่วนนี้ก็รอผู้พัฒนาแก้ไขก่อนนะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงมาใหม่นะครับผม ชื่อว่า Red Dome โดเมะก็ได้อะเป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะรีวิวทีหลังนะครับ ก็คือในตัวของ ID นี้เนี่ย ID ของกังฟูก็ไม่มีนะครับ โอเคครับ ก็โปรโมชั่นก็มีครบแล้วครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการทดสอบในส่วนของปืน แล้วก็ skin ลิโป้ Demon เวนหู Invisible นะครับ โอเคครับ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็มาอยู่ในกับการทดสอบในโหมด PVP นะครับผม ในส่วนของปืน Demon เนี่ยก็รูปลักษณ์ปืนค่อนข้างที่จะสวยงามมากเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยการอัปเดตในครั้งนี้นะครับ พวกที่เป็นปืนหรือปืนพกหรือมีดอะไรพวกนี้ครับเอฟเฟกหรือตัวออร่าในพวกนี้นะครับ ก็จะแสดงผลให้เห็นแล้วนะครับผมก็คือทำให้ดูสวยมากยิ่งขึ้นอะไรทำนองนั้นนะครับ ดูปืนก่อนเลยนะครับ ในส่วนของปืนเนี่ยจะไม่เป็นหมายเลขที่เป็นบ่งบอกถึงกระสุนนะครับ จะเป็นในรูปแบบของ Next Gen นะครับผม ก็ยิงออกมาได้ 3 นัด รัวๆเลยนะครับ ทุกๆ 1 วินาทีเนี่ยกระสุนก็จะรีให้นะครับ ในส่วนของตัวละครของผมเนี่ย เลือดอยู่ที่ 114 นะครับ เกราะเวล 3 นะครับผม ยิง 1 เม็ดมันเป็น projectile นะครับ ไม่ใช่เป็นกระสุนนะครับผม ก็ยิงตัวเลยนะครับ เลือดอยู่ที่ 78 นะครับเพื่อนๆ ยิง 3 นัดก็เท่ากับตายนะครับ เห็นไหม ยิงตัวก็อาจจะเจ็บนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสะเก็ดเนี่ยก็จะเบาหน่อยนะครับ เห็นไหม กระสุนก็จะรีทุก 1 วินาทีนะครับ ถ้าเกิดว่าเรายิงแล้วล่ะ ยิงแล้วแล้วก็เปลี่ยนเป็นปืนนะครับผม กระสุนก็จะรีให้อัตโนมัติเลยนะครับ นี่เลยนะครับ เห็นไหมโอเค ก็รีวิวของปืน Cupid Kiss ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รัศมีก็ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะครับ ขนาดผมยิงตรงนี้นะ ตัวละครผมยังไม่ตายเลยอะครับ ก็คือไม่โดน damage นะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นลิโป้นะครับเพื่อนๆลิโป้เนี่ย Demon เวโห Invisible นะครับ ไอ้ปืนนี้เนี่ย จากการเป็น skin นะครับ skin original เนี่ยก็คือเวลายิงเนี่ยมีโอกาสสุ่มติด skill ใช่ไหม แต่ว่าเมื่อเรายิงของ skin ของนี้นะครับ ก็คือ ทุก 1 วินาทีเนี่ยก็จะยิงเอฟเฟกต์กระสุนพิเศษออกมานะครับ ซึ่งไอ้กระสุนนี้แหละมันทำให้ ทะลุกำแพงได้นะครับ ก็เพื่อนๆลองนับเป็นวิดูนะครับผม ประมาณ 6 วิอะครับ 6 วิก็ออกมา 6 อันนะครับ เท่าที่ผมเข้าใจนะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ไอ้ปืนนี้แรงมากเลยนะครับผม อันนี้ผมจะขอค่าก่อนนะครับ เมื่อใส่ครบเซตแล้วเนี่ยจะมี combo ให้ดูด้วยนะครับผม โคตรเท่นะครับ โอเคครับ มา test ในปืนก่อนนะครับผม ในระยะของ เอาความเกาะกลุ่มกันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะสเปรย์ก่อนนะครับผม ปืนค่อนข้างที่จะเกาะกลุ่มมากนะครับผมแต่ถ้าเกิดเล่นจริงแล้วเนี่ยตัวละครของฝ่ายตรงข้ามอาจจะมีการโยกบ้างก็อาจจะยิงยากนิดนึงนะครับเดี๋ยวก็ทำการยิงก่อนเลยนะครับ อุ้ย มันขึ้น2เพราะว่าเอฟเฟกต์การยิงพิเศษนะครับผมยังไงก็ตามเนี่ยถ้าเกิดว่ายิงครั้งแรกเนี่ยก็มีโอกาสยิงกระสุนพิเศษออกมาเลยนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ test ยากนิดนึงนะครับผม ต้องแบบว่ายิงนี้ไปก่อนแล้วก็ยิงนี้เห็นปะ เลือดอยู่ที่37นะครับแรงมาก นะครับผม ต่อมาเนี่ยเป็นตัวนะครับไม่นับรวมกระสุนพิเศษนะ เลือดอยู่ที่91นะครับจาก114นะครับ194เพื่อนๆขออภัยนะครับผม ต่อมาเนี่ยผมก็จะทำการยิงขานะครับ เลือดอยู่ที่85นะครับผม เวลายิงเนี่ยก็จะมีคอมโบมาให้ดูกันเลยนะครับในส่วนของกระสุนพิเศษเนี่ยมันก็แน่นอนว่าการยิงนัดครั้งแรกก็มีเขาเรียกว่าไงนะมันครั้งแรกก็ยิงอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าการยิงเนี่ยก็เท่ากับ1วิละนะครับ ยิงหัวนะครับกระสุนพิเศษนะครับผม เลือดเหลือ8นะครับผมเกือบตายนะครับ อันนี้เลือด114เกาะเวล3นะครับผมต่อมาเนี่ยก็จะเป็นลำตัวนะครับ เลือดอยู่ที่62นะครับผมโอ้ยลิ้นพันละ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็น ขานะครับ เลือดอยู่ที่56นะครับผมเดี๋ยวขอขยับตัวไก่ก่อนนะครับ เดี๋ยวเด้งนะครับผมไม่ใช่ตัวไก่หรอกคือ ID หลักของผมนะครับผม เห็นเอฟเฟกต์ตรงรูปหัวร้อนไหมครับคล้ายๆเกมอะไรสักหนึ่งเนาะ ก็คือเอฟเฟกต์นี้เนี่ยคือเป็น skin เขาเรียกว่าไงนะเป็นเซตของลิโป้ครับก็คือการตายได้1ครั้งแล้วก็ถ้าการตายแล้วเนี่ยจะคงเลือดอยู่ไว้ที่5แต้มนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะทำการใช้ตัวละครของผมนะครับเอามีดฟัน นะครับผม เดี๋ยวผมก็เอามีดฟันเลยนะครับ ชาร์จเต็มเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการฟันนะครับ นี่เลยนะครับตัวละครของเราเนี่ยเลือดจะอยู่ที่เลือดอยู่เหลือ5นะครับผม ซึ่งเอามา save ในด่านมัมมี่คลาสสิกก็ได้มัมมี่ อีโวก็ได้นะครับ เดี๋ยวรีวิวปืนต่อไปกันเลยนะครับผม จริงๆในส่วนของปืนนี้เนี่ยก็รีวิวทีหลังก็ได้นะครับแต่ว่า ในเมื่อของเป็นโปรโมชั่นใหม่นะครับผมหรือการอัปเดตในครั้งนี้เนี่ยผมก็รีวิวเหมารวมไปเลยนะครับ ชื่อเป็น Blue Dragon Soaring Sky นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะทำการยิง นะครับผมยิงหัวก่อนเลยนะครับ เลือดอยู่ที่ 37 นะครับ อันนี้ไม่ได้ใส่ปีกเจาะเกราะนะครับผม ยิงตัวนะครับ เลือดอยู่ที่ 88 นะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นขานะครับ เลือดอยู่ที่ 85 นะครับ เพื่อนๆสังเกตได้ไหมครับว่าจะมีเกจให้ดูอยู่นะครับ ก็คือถ้าเราคลิกขวาไปแล้วเนี่ยจะปล่อยกระสุนพิเศษออกมานะครับ เหมือนกับ Sky to Earth เลยนะครับผม คลิกขวานะครับ เลือดอยู่ที่ 28 นะครับ เนื่องจากมันไม่ได้ มันเจาะเกราะ มันก็คือแบบว่ามันกินเกราะด้วยครับ ก็คือไม่ได้เจาะเกราะแรงนะครับผม แต่ว่าในส่วนของปีกนะครับ ปีกนี้เนี่ยปีกโปรโมชั่นใหม่นะครับ เพิ่มการเจาะเกราะ Assault Rifle นะครับ มันเจาะเกราะแบบ 100% เลยนะครับเพื่อนๆ เอาง่ายๆคือเหมือนกับบั๊กกระสุนไรเฟิลจู่โจมสมัยก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็ยิงหัวให้ดูนะ เนี่ยเลือดอยู่ที่ 37 แล้วก็ตัวละครของผมเนี่ยมันไม่กินเกราะนะครับ ยิงตัวเนี่ยก็อยู่ที่ 77 นะครับ ไม่กินเกราะเลยนะครับผม ต่อมาเนี่ยเป็นขานะครับ 85 นะครับ ไม่กินเกราะนะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นการคลิกขวานะครับ ยิงเลยนะครับผม เลือดอยู่ที่ 26 นะครับ ก็กินเกราะอยู่นะครับ โอเค ในส่วนของปืนในโปรโมชั่นรอบนี้เนี่ยคงไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะเอาปืน Demon เวียหู Invisible นะครับ หรือก็คือปืน skin ลิโป้ 8.5 ใหม่นะครับ แล้วก็ทวนลิโป้ skin ใหม่ด้วยนะครับ เอาไปลงใน PVE ก็คือด่านเฟียยากนะครับผม โอเคครับ เพื่อไม่รอช้า เดี๋ยวผมก็จะทำการตัดต่อไปที่โหมด PVE นะครับผม เมื่อกี้บอกว่าเฟียยากใช่ไหมขอเปลี่ยนคำเป็น DA นะครับผม โอเคครับ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็มาอยู่กับโหมด DA นะครับผม ซึ่งเป็นโหมด PVE นะ เดี๋ยวผมก็จะเอาปืนนี้ปืนลิโป้นะครับ เอามาเล่นล้วนๆเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะทำการ test หอกลิโป้ skin ใหม่นะครับ ดูซิว่า damage จะเข้าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม ราวๆก็เกือบจะตี 1,000 ได้เลยนะครับ ดูเลยนะครับผม โคตรแรงนะครับ แล้วก็จะมี combo ให้เห็นด้วยนะครับ เวลาเราฟันโดนนะครับผม เห็นไหม แล้วก็สวยนะ ผมว่า แล้วก็ปืนนะครับ ไม่ค่อยแรงอะครับ ถ้าที่ดูนะ ต้องรอรีกระสุนอีก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบั๊กไม่ได้ด้วยนะครับ ผมว่าเอามีดไฟตอนมาเคลียร์เลยนะครับผม ฟันเลยนะครับผม มัน damage แรงขึ้นนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็น skin ใหม่นะผม แล้วก็ buff มาด้วย โอเค เพื่อนของผมก็ เคลียร์ได้อย่างสบายๆนะครับ เดี๋ยวผมก็เอาปืนนี้มายิง เห็นไหม มันจะยิงออกมาเป็นวินะครับ 1 วิก็ ออกมานะครับผม กระสุนพิเศษนะครับ กระตุกนิดหน่อยนะครับ damage 600 เลยนะครับ ค่อนข้างจะแรงนะครับผม แรงมาก บอกเลย โคตรแรงนะครับ
โอเค ในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับเดี๋ยวผมก็จะรีวิวแยกคลิปอีกอันหนึ่งนะครับผม โอเค ดูไปยาวๆครับ
เอาปืนยิงอย่างเดียวนะครับผม เพื่อเป็นการตัดสินใจของเพื่อนๆนะครับ ว่าจะควรเอา skin ดีไหมนะครับ โอ้แรงมากบอกเลย โอ้ 1,000 โอ้ my god แรงมาก เฮีย 1,000 เลยอ่ะ ยิงซ้อนก่อนนี่อย่างชอบเลย โอ้ my god โคตรแรงนะครับ ถ้าเกิดว่ามีการซิสเตอร์ด้วยเนี่ย ก็จะยิงไวนิดหน่อยนะครับ โห โคตรเทพนะครับ โอเค ต่อไปก็เป็นนางเงือกนะครับ นางเงือกกับฉลามรวมร่างกัน หาหัวแป๊บ ผมไม่รู้ว่าหัวอยู่ตรงไหนนะ นางเงือก ผมจำไม่ได้เหมือนกัน นี่ไงเจอละ ทางซ้ายนะครับ รอดทั้งคู่นะครับ โอเค นางเงือกแยกร่างนะครับผม ระเบิดครับ โอเค สวยครับผม เป็นงานมากนะครับ บอกเลยถ้าเล่นเป็นนะครับ อุ๊ย ลืมไป ต้องสแปมกด F นะครับผม เพราะว่าไม่มีดูดเลือดนะครับ โอเค แยกร่างนะครับผม โอเค เฮ้ย ไม่เอา อยากแยกร่าง ยิงสดๆร้อนๆเลยนะครับ ไม่มีปืนพิษไม่เป็นไร เพราะว่าผมก็มารีวิวกับปืน นี้เลยนะครับผม damage อยู่ที่ 715 นะครับ แต่มัน DPS มันไม่ต่อเนื่องนะครับผม โอเค อุ๊ยท่านี้อยู่ใช่ โอเค ขอบคุณพี่แทนด้วยนะครับที่มาเคลียร์ให้นะครับผม แบบนี้ดีขึ้นหน่อย โอเค แล้วก็ในส่วนของปลอกมีดครับ ตอนนี้ก็ทีมงานก็ได้เอา item เขาเรียกว่าอะไรนะ มา melee slot นะผมออกมาแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ยัง bug อยู่เนาะก็คือ เวล1เวล2เวล3เนี่ย สามารถเก็บมีดได้ถึงกับ 8 เล่มเลยนะครับ โอ้แรงมากเลย เดี๋ยวเอาปืนยิงดูนะครับผมว่า damage อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าบวกกับ Gun Sister ด้วยนี่กระสุนน่าจะ 140 นะครับ โอ้ 8,000 โอ้แรงแรงแรง เก็บพิษก่อน โอ้แรงเกินบอกเลย มังกรแดงแล้วนะครับ 3 คนก็ไหวครับ ถ้าเกิดว่าพวกเราเป็นงานนะครับผม โอ้ จริงๆผมไม่อยากให้ skill ทำงานนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว นี่ปลดอาวุธนะครับ โอเค นี่นะครับ ยิงทุกๆ1วิเลยนะครับผม สังเกตได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องสุ่มเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผม ปาเจดีช่วยหน่อยแล้วกัน เก็บ stack แป๊บ โห OP มากเลย โอเคครับ หัวแตกนะผม เพื่อนๆเป็นยังไงบ้างครับ กับปืนลิโป้ skin ใหม่นะครับผมโอ้ยลิ้นเริ่มพันละ ก็ ในส่วนนี้เนี่ย เพื่อนๆสามารถตัดสินใจได้เลยนะครับ ว่าควรเติมดีไหมนะครับผม ผมว่านะปืนค่อนข้างที่จะแรงแล้วก็ลิโป้เนี่ยไอทวนลิโป้นะครับ แรงขึ้นนะครับผม โอเคครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆให้เสนอก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับผม ก็รบกวนกด Subscribe แล้วก็กด Like ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม โอเคครับ ก็ขอจบคลิปเพียง เท่านี้ก่อนนะครับ ไว้โอกาสเจอกันคราวหน้านะครับ สวัสดีครับ